สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาไปสร้างลิงก์การประชุมนะคะ โดยจะใช้จากโทรศัพท์นะคะของ Android นะคะ สร้างลิงก์การประชุมนะคะ ในกรณีที่เราต้องการที่จะสอนออนไลน์หรือการประชุมนะคะ ในช่วงที่เป็นโควิดช่วงนี้นะคะ สามารถเลือกใช้ได้เลย ก็ใน ไลน์ มันก็จะมีเมนูให้ ก็ให้เลือกไปที่ ไลน์ เลยนะคะ พอคลิกเข้าไปที่ ไลน์ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านบนสุดของหน้าต่างนะคะ ก็จะมีรูปวิดีโอที่เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนชื่อการประชุมได้นะคะ ก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ ว่าเป็นการประชุมเกี่ยวกับอะไร เป็นการสอนในรายวิชาอะไรนะคะ แล้วก็คลิกที่บันทึกนะคะ ก็จะมีเริ่มการประชุมสีเขียวนะคะ ก็จะทำการเริ่มการประชุมเลย จะทำการเชิญใครไหมนะคะ หรือสามารถที่จะคัดลอกนะคะ คัดลอกลิงก์นะคะ เพื่อไปส่งให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้นะคะ สามารถส่งได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง ไลน์ หรือว่าช่องทางอื่นๆนะคะ อันนี้ก็คลิกที่เริ่มการประชุม เริ่มการประชุมนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนพื้นหลังได้นะคะ พื้นหลังสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ก็เลือกได้นะคะ ตามความสนใจนะคะ ฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ หรือจะใช้เป็นอวตารก็ได้นะคะ อ่า เราก็จะมีให้เลือกแบบเป็นเข้าร่วมแบบเปิดกล้องกับเข้าร่วมแบบปิดกล้องนะคะ สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ทำการออกก่อนเพื่อที่จะไปส่งลิงก์นะคะ ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ สามารถจะส่งลงกลุ่มหรือส่งแบบเดี่ยวก็ได้นะคะ ส่งเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะต้องรอผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ตอบรับเข้ามานะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปได้นะคะ ก็อันนี้รอทดสอบนะคะอ่ะเมื่อเมื่อเมื่อผู้เข้าร่วมประชุมเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะ อันนี้เครื่องมันอยู่ใกล้กันนะคะเมื่อเมื่อผู้เข้าร่วมประชุมเข้ามานะคะ ก็จะโชว์เลยนะคะ ถ้าผู้เข้าร่วมประชุมเปิดกล้องก็จะได้สามารถมองเห็นหน้าได้นะคะ ถ้าไม่เปิดกล้องก็จะขึ้นเป็นรูปนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ หรือว่าการประชุมนะคะ ในช่วงที่โควิดระบาดได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย